ำนวณสูตรลุงป๋องแปลปกให้แม่นๆนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้มาตาม เลขลุงป๋องเหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปสนามของกำลังขายลอตเตอรี่อยู่พอดี ครับลุงป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเริ่มสตาร์ทแล้วเนาะ
อ๋อ วันนี้ไม่ใช้ไม้ละ
อ่า
ไม้
ไม่ปลอม
ไม้ปลอมโอ้เสียเร็วแท้
<laughs> ไม่ปลอมหรือไหม
อ่ะ
อืม
วันนี้ก็มาตามลุงป๋องอีกเช่นเคยครับเนี่ย
งวดที่แล้วก็
งวดที่แล้วมา
ถือว่าเราเรา เราคอมเมนต์ไม่ถูกเนาะแต่ว่าอาจารย์แม่ก็เข้าอยู่เนาะ
อ๋ออาจารย์ไม่เข้า
ว่าเราไปเล่นไอ้เล่นแปดสี่ สองเจ็ดมันก็ไม่ถูกอ่ะ
อืม
แต่ว่าตัวอาจารย์แม่โอเคอยู่
ครับอาจารย์แม่เข้านั่น
ขาดเลขสามตัวเดียวครบรางวัลที่หนึ่ง
ครับโอ้
แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า
ครับ
ขาดแค่เลขสามตัวเดียว ถือว่าได้ห้าตัวขาดตัว
ขาดตัวหนึ่งครบ
แต่ว่าคอมเมนต์เราไม่ถูกนะ
ครับ
เราตั้งคิดว่าแปดจะมาแปดไปอยู่ตัวหัวเลย แปดสี่สามแปดสี่ ไอหนึ่งเก้าเราบอกว่าจะเป็นตัว ตัวท้ายไอ หนึ่งเก้าว่าจะเป็นตัวหน้าแปดสี่ตัวท้ายแต่มันเอาเวลาออกมันกลับกัน แปดสี่ไปอยู่หน้าหนึ่งเก้าตัวหลังก็ถือว่าไม่ถูกเอาไม่ถูก แต่อาจารย์แม่ใครจับเอาก็น่าจะพอไปได้อยู่ วันนี้ก็ วันที่สิบเจ็ด ก็เขียนให้ตัวเลขมาแล้วสองตัวนะ
อ๋อ
เราจะเอาเลือกเอาตัวหนึ่งหรือจะเอาทั้งสองตัวก็ได้เบื้องต้นถ้าออก สิบเจ็ดก็ไม่ต้องคิดอะไรมากคือ
องค์ที่สิบเจ็ดบอกว่า อ๋อ
ไม่ออกสิบหก
สิบหกอ๋อ
วันที่สิบเจ็ดคือวันพืชมงคล
อ๋อ
นะครับวันพระราชพิธีพืชมงคล สวดพระนางคันแรกนาขวัญวันที่สิบเจ็ด ถ้าหวยออกตัวนี้ก็ถือว่าจบไปไม่ต้องไม่ต้องแปลปกอะไรมากนะนะแต่เขาเคยออกนะ เพราะนั้นออกอะไรเนาะ อะไรยี่สิบสี่ อะไรครบรอบวันอะไรนะยี่สิบสี่ปีเขาเขียนเลขสองสี่มาก็ออกเลย
อ๋อ
แต่ถ้างวดนี้ออกสิบเจ็ดก็ต้องไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากถ้าถือว่าเขาให้ตัวเลขมาแล้ว
ครับ
คือวันที่สิบเจ็ดวันวัน พืชมงคลนะแรกนาขวัญนะแต่ว่าจุดเด่นเขา ของรูปเขาก็จะมี นะก็จะมีคนห้าคน
ครับ
แล้วบัวสองตัว แล้วก็จะมี ต้นมะขามต้นไม้ แล้วก็จะมีเจดีย์เป็นเงา background ข้างหลังก็ เจดีย์อยู่สามองค์สามยอดวัดพระแก้วนะ แล้วรูปเบื้องต้นเขาให้มาประมาณนี้ แล้วก็มาจับแปรเนาะผมก็จับไปเลยว่า
อืม
จับไปเลยว่า ก็ตามนี้เลยนะครับหนึ่งกับเจ็ดผมก็เลือกเอาตัวหนึ่งหรือใครจะเอาสองตัวเลยก็ได้
ครับ
นะครับ หนึ่งกับเจ็ดอะสิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาวันพิธีแรกนาขวัญ
หนึ่งกับเจ็ด
มันก็จะหนึ่งกับเจ็ดใครจะเลือกเอาตัวไหนก็ได้หรือจะเอาสองตัวเป็นสองตัวไปเลยก็ได้ แต่ทีนี้เราจะแปลไปตามรูปเนาะ พระโคโก
เป็นศูนย์
เขมรก็กู
กู้
กูก็เก้า
เก้าอ๋อ
พระโคก็มาจากภาษาเขมรก็กูก็เก้า แล้วก็ต้นไม้คือแปดต้นมะขามผมตีเป็นเลขแปดอยู่แล้วต้นไม้ เจดีย์เป็นตีเป็นเลขเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งคือตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็คนห้าคน
คนห้าคนห้าก็มาแล้ว
นะครับคนคนวัวสองตัว เจดีย์สามยอด ก็วางไปไว้ในนี้ ก็จุดเมนนี้อยู่ประมาณนี้ครับคืออธิบายอีกครั้ง เก้าคือพระโค พระโคมีสองตัว ต้นไม้เป็นเลขแปด เป็นต้นมะขาม แล้วก็เจดีย์มีสามยอด คำว่าเจดีย์คือเจ็ดกับหนึ่งก็เท่าเท่ากับวันที่สิบเจ็ดพฤษภา แล้วใครจะเลือกเอาหนึ่งเอาเจ็ดหรือจะเอาคู่เลยก็แล้วแต่ถ้าเป็นสองตัวก็หนึ่งเจ็ดไปเลย ถ้าเลือกเอาหนึ่งกับเจ็ดน่าจะมาตัวหนึ่งอะไรแบบนี้ตามที่ผมคำนวณ วันนี้ผมก็ วันนี้ผมยังชอบ อยู่นะ เลยมาดูรูปของต้นมะขามมันก็เด่น โพก็เด่น คนห้าคน เจดีย์ก็ใช่ เจ็ดนี่คือเจดีย์ แปดนี่คือต้นมะขามที่ผมดูตามทางนะ ถ้าเจ็ดใครไม่ชอบเจ็ดก็เอียงตั้งๆหน่อยก็เป็นเลขหนึ่ง
เป็นเลขหนึ่งอืม
ถือว่าตัวเดียวกันนะ หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดแปดก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แล้วใครจะจับ main center เหมือนเดิมก็ได้เพราะว่าเปรียบเทียบกับตัวเก่าเราคอมเมนต์ไม่ถูกหรอกหวยไม่ถูกแต่ว่า อาจารย์แม่เขาได้เราไปเล่นไอไปเล่นในแปดสี่แปดสี่ไปอยู่ข้างหน้ารางวัลที่หนึ่ง
อืม
แต่หวยมาออกหนึ่งเก้าก็ศูนย์หนึ่งเก้าอยู่ตรงนี้
อยู่ข้างนี้เลยอ๋อ
ขาดเลขสามตัวเดียวจะครบหกตัวของรางวัลที่หนึ่ง นะครับอันนี้มันเป็นลักษณะแปลก็ ก็ไม่แน่อาจจะ คู่นะแต่ส่วนพวกผมจะลิงเก้า มันจะผมก็คิดว่าเก้าห้าเนาะ มันอาจจะคาดเคลื่อนไปยังไงก็ไม่รู้นะอีกอะเป็นไปได้อยู่วันนี้ คือเราจะแปลไปตามรูปภาพ
ครับ
แล้วก็ไม่จับว่าเอออะไรเป็นอะไรแบบนี้ สังเกตว่าเขาจะเด่นหรือจะเป็นเลขหาบ นะเป็นเลขหาบก็ได้เพราะ คนยืนอยู่ฝั่งละสองเนาะเป็นแล้วก็บัวก็อยู่ข้างละตัว กับไอ้คาดไถนา นะครับก็เห็นมันจะมีคาดก็อาจจะเป็นเลขหาบก็ได้ ถ้าเลขหาบก็จะง่ายอาจจะเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเก้าห้าอะไรแบบนี้ก็ได้ นะหรือเจ็ดแปดเจ็ดอะไรแบบนี้ก็ได้มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับจับประเด็นถูกว่าแต่เบื้องต้นผมจะชอบ ถามว่าชอบไหมก็คิดว่าหน้าเก้าจะมาอีกรอบ แต่ส่วนล่างก็ชอบตัวนี้อยู่ เจ็ดแปดอยู่มันติดเจ็ดอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นหนึ่งแปดก็ได้
เจ็ดแปด อืม
ว่าผมจะมองครั้งเดียวครั้งแรกไว้ก่อน แล้วเราค่อยมาหากันอีกทีหลังว่ามันจะเป็นเลขอะไรแบบนี้นะ แล้วก็อยู่ประมาณนี้ก็ให้ดูเอา ถ้าเราฝันอะไรก็ไปแปลแล้วก็มาให้เข้ากับปกอ่ะมีโอกาสถูก เกิดฝันอะไรสักนิดหน่อยๆนะครับน่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่า
ครับลุงป๋องฝันไหมวันนี้มีฝัน
วันนี้ ยังจำไม่ได้
อ๋อ
ยังยังยังรู้สึกว่ากำลัง จับประเด็นนี้ว่าเขาจะเป็นอะไร แต่งวดที่แล้วก็มองเป้านี้หนึ่งว่าเราคิดว่าตัวเก่าจะมาแค่ตัวเดียวเขาก็มาหมด แต่ก็ดึงหกไปล่าง ดึงสองตัวอยู่ที่เดิม ให้กันมาว่างวดนี้อาจจะตัวเก่าของงวดที่แล้วอาจจะมาตัวนึง ระหว่าง ศูนย์กับหนึ่งกับเก้าเราจะเลือกเอาตัวไหน นะครับมันแค่สองประเด็นเลย ถ้าหนึ่งกับเก้าก็ อยู่ประมาณนี้แยกมาอย่างละตัว นะครับที่ผมอ่านไปคือ ก็กลัวเก้าจะมาอยู่เพราะตัวเก่าอาจจะมาตัวหนึ่ง อะไรจะไม่หนึ่งกับเก้าน่าจะมาตัวหนึ่งตามผมมองไว้แบบนี้ ดูตัวเก่าที่มันออกเมื่อกี้ออกอะไรนะศูนย์หนึ่งเก้า ก็ผมเดาว่าเก้าอาจจะไปลงล่างอีกรอบหนึ่งแล้วก็หนึ่งอาจจะยังมาบนอีกรอบหนึ่ง ผมก็เล็งว่ากักว่าระหว่างตัวนี้กับจะเป็นตัวไหนสองตัวนี้ แต่ผมก็วาง center เก้าไว้กลางคือตัวเก่าอ่ะตัวเก่า ตัวเก่ามาตัว สไตล์ผมก็อยู่ประมาณนี้ละแล้ววางไปก่อนแล้วค่อยมาหาทีหลัง คือถ้าคิดอะไรไม่ออกก็จับคู่อยู่ในนี้มีเปอร์เซ็นต์ถูก แต่จะเอาอะไรก็ได้เจ็ดแปดหนึ่งแปดเก้าห้า เก้าเจ็ดอะไรก็ได้แบบนี้ก็ได้ แต่เบื้องต้นผมจะให้ตัวนี้เป็นตัวหลักไว้ก่อน จะมีแค่เลขแค่สองตัวเนาะ ไม่เยอะถือว่าไม่เยอะ แล้วลองไปจับดูนะครับตามสไตล์เราเนาะ ประมาณนี้วันนี้ก็ยังไม่ฝันกันเลยไม่รู้จะบอกอะไร นะก็ยังไม่รู้ว่าจะบอกอะไรก็บอกได้แค่นี้ บางครั้งก็ช็อตแรกก็แม่นไปเลยอะนะไม่ต้องไปคิดมาก บางครั้งแรกก็ถูกเลยแบบนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เราคิดมากกับตัวเลขเยอะ เอาน้อยๆเออเอาโดดๆลูกโดด
เอาแบบง่ายๆเลยอื ม
เอาลูกโดดเลย
ครับ
นะครับก็ลองดูนะก็ตามนี้ละสไตล์ผมก็แบบนี้ละ คือทุกอย่างมันออกมาจากปกลอตเตอรี่อ่ะ บวกกับข้อมูล ไอ้สถิติที่ผมคำนวณอยู่ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ก็สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเนาะ
ครับ
ก็สำหรับคนที่ชอบสไตล์นี้ก็ลองดูเนอะ เบื้องต้นผมจะให้เป็นตัวเมนหลักไว้ก่อน
อืมสามตัวก่อน
คือถ้าใครไม่ชอบอะไรก็มาเปลี่ยนเอาอยู่ใน อาจารย์แม่เนี่ยแหละนะ สลับกันนิดหน่อยตัวเดียวก็ได้หรืออะไรแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ นะครับก็สุดท้ายก็มีแค่นี้แล้วมั้ง
ครับ
มีอะไรอีกฝันก็ไม่ฝันด้วย
ขอ แวะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมลุงป๋องได้เด้อ
แต่ก็สายสองสองหกนี่จ้ะ
เออสายสองหกอยู่
ครับมีอะไรอีกป่ะ
อืม
น่าจริง
ครับ
<laughs> ย้ำอีกรอบแล้วละ น่าจะปล่อยตัวให้ตัวเลขไปแล้วอยู่ประมาณนี้
ครับอ่ะ
ถ้าเบื้องต้นถ้าเป็นปูพื้นฐานก็ ให้อีกการนิดหน่อย มันมีสไตล์คือผมอาคนที่ยังไม่รู้สไตล์ผมคือหวยเมื่อกี้ออกแปดหลักแสนนะ แปดมันเป็นหลักแสนทีนี้ตามตามที่ผมเคยเจอก็ หวยจะไม่อยู่ไกลไม่เกิน ไม่เกินอยู่ในกรอบนี้หรอก
ครับ
เป็นข้อมูลหวย นะของปีอะไรเนาะ นี่ผมขยายให้ดูนะ
ครับอืม
นี่ขยายให้ดูแต่ถ้าจะดูต้นฉบับที่ผมทำไว้ ของปีหกสอง นี่ผมขยายให้เห็นตัวตัวเลขเลย มันจะชัด แต่ถ้าเป็นตัวเล็กมันจะเล็กไปหรือเปล่าไม่รู้ อะไรอยู่ตรงนี้ หวยส่วนมากจะอยู่ในกรอบ
ครับอืม
นะครับ ส่วนมากจะอยู่ในกรอบ ก็ อยู่ในกรอบนี้ถ้าอย่างอย่างเก่งก็หลักร้อยอาจจะพ่วงอยู่ข้างกรอบ จับให้ได้ลองดูใช้หวยประมาณนี้
ครับ
อันนี้คือสูตร พิเศษหน่อยนึง
อ๋อพิเศษลองลองลองไปคิดดูเนาะ
อันนี้ผมขยายให้แล้วนะตัวนี้ขยายให้แล้ว
เอาขยายให้ดูเลยอ่ะ
มีเลขหกตัวนี่แหละจับเอาแค่สองตัวน่าจะโดนอยู่
โอเคครับขอบคุณลุงป๋องมากนะครับเนาะ
เนาะอันนี้ให้การบ้านทิ้งท้ายนิดหน่อย
อ่าทิ้งท้ายเนี่ยเนาะครับผม
อ่าจะดีเนาะ
ครับผมขอบคุณลุงป๋องมากครับผมสาธุสาธุ